สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมล่ะครับที่ผมทำนายไว้ไม่มีผิดเพี้ยนเลยฮะ งามไส้จริงๆครับคุณเจ๋งนะฮะคุณตูนมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนแล้วครับ พร้อมกับท้าสาบานเลยครับบอกว่าถ้าเขา ไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการตบทรัพย์ก็ขอให้มีอันเป็นไป และยังว่ากล่าวบอกว่าใครก็ตามท่านผู้ชมนะฮะถ้าเกิดไปกล่าวหาเขา เขาบอกว่าก็ขอให้มีอันเป็นไปเช่นเดียวกันโอ้โหแม่เจ้าประคุณลุนช่องนะครับพี่เจ๋งทำไมพูดแบบนี้ล่ะครับแม่เรียกแขกจริงๆนอกจากนี้แล้วท่านผู้ชมครับก็ยังบอกอีกว่า อ้าวถ้าทิบดีและเมีย ไม่ทุจริตแล้วจะจ่ายทำไมอ่ะ จ่ายทำไมถามกลับแบบนี้อีกฮะดังนั้นเรื่องนี้ต้องดูกันยาวๆครับท่านผู้ชมครับเราไม่เข้าข้างฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด ประชาชนติดตามดูและได้ประโยชน์ทั้งคู่ครับถ้ากระบวนการไม่ว่าสีก็ดีเจ๋งก็ดีตูนก็ดีถ้าไปกระทำความผิดต่อเขาก็จะมีความผิดฐานร่วมกันรีดเอาทรัพย์ครับส่วนถ้าเกิดอธิบดีหรือเมียไปเกี่ยวข้องกับการทุจริตในหน่วยงานนั้น โดนก็ผิดเช่นเดียวกันนะถ้ามีการกระทำความผิดถ้าไม่ผิดเชื่อว่าอธิบดีกับเมียก็ต้องใช้สิทธิ์ตามกระบวนการยุติธรรมต่อไปครับเรื่องนี้ครับเดี๋ยวรอดูฮะเห็นบอกว่าคุณศรีสุวรรณเตรียมตั้งหลักเตรียมจะมีการแถลงข่าวครั้งใหญ่จริงหรือไม่เราคนดูดูอย่างเดียวและใช้วิจารณญาณครับอย่าพลาดครับ